ฝากติดตามด้วยนะครับ เค ซี Relax
สวัสดีครับอีพาวสวัสดีครับอีแม่ ผมรักลูกสาวอีแม่ ผมชอบลูกสาวพ่อค่ะน้องแก้มแดงแดงทำใจเต้นแรงพ่อค่าดองแพงบ่แม่ค่าดองแพงไหม ผมขอลดได้ไหม ผมจะได้ไปขอ ขอให้น้องแค่รอ ขอให้เธอแค่รอ รอให้อ้ายเก็บตังค์รอพี่ก่อนนะเพลงนี้ดัง
ขอให้เพลง
ขอให้เพลงอ้ายฟัง ขอให้มีคนฟัง ผมจะได้มีตังค์อ้ายจะได้ถือขัน ขันยังละขันมา
ขันหมากหากแต่งแล้วบ่จากน้องสิบ่อดอยากบ่ได้มาลำบากอยากได้หยังก็สร้างเอาคบกันมาสองปีกว่าแล้วอีพ่ออีแม่ได้โปรดอนุญาตลดให้แน่จักบาทให้แน่
เธอน่ารักมากเลย เธอน่ารักมากมาย เธอเฮ็ดงานซอยพอ เธอทำงานช่วยแม่ เธอไม่เที่ยวกลางคืน ผมก็ชอบตรงนี้แหละ เธอนิสัยโคตรดี หาที่ไหนไม่มี ในโลกนี้มีคนเดียว เย่เย่ถ้าเธองอนผมงอ เวลาที่ผมท้อผมจะเปิดบีทมา เธอคือแรงบันดาลใจ เธอคือกำลังใจ ทำให้ผมแต่งเพลง ผมก็นั่งฟังบีทแล้วก็นั่งฟังทั้งวันแกะเพลงได้วันละเพลงอะเย่ผมไม่ใช่นักเลงแต่ผมเป็นนักเลงไง ฟังบีทแล้วนั่งบรรเลงเพลง ทุกสิ่งที่แต่งเองทำให้ทุกคนฟังมาจากใจมาแรงบันดาลใจ ทำให้ไปต่อทำให้มีแรงทำให้มีพลังเย่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟัง คนมันชอบมันมีไปฟังผมไม่ได้มีตังค์ไปได้ที่กันมาก คนชอบก็ฟัง คนไม่ชอบก็ไม่ต้องฟัง ขอให้มีคนฟัง ผมจะได้มีตังค์เย่
เอาตังค์ไปทำอะไรนะ เอาไปถือขันหมากนะผมจะไปขอนั่นแหละ ขอบคุณที่ฟังกันนะครับ